คนหวงของ คนหวงของก็คือคนประเภทไหนคะ ก็คือคนงกถูกไหมคะ ตระหนี่ขี้เหนียวถูกไหมคะ ไม่ชอบแชร์หรือแบ่งปันอะไรกับใคร คนประเภทนี้เราใช้คำว่าอะไร geizig เคยสอนไปแล้วนะคะ งกตระหนี่ขี้เหนียวขี้จิ <laughs> ภาษาเหนืออ่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยนะคะหวงของเขาไม่ได้แบ่งปันข้าวของอะไรของเขาเนี่ยกับฉันคือไม่แชร์กับฉันก็คือหวงถูกไหมคะEr ist sehr geizig คือเขาเป็นคนงก Er mag es nicht นะเขาไม่ชอบ Seine Sachen ข้าวของของเขา mit mir zu teilen นะที่จะแบ่งข้าวของของเขากับฉัน mit mir นะ teilen คือการแชร์การแบ่ง ก็คือเขาหวงของของเขากับฉันนั่นแหละ คือไม่แชร์ไม่แบ่ง หรือจะบอกว่า er teilt seine Sachen nicht gern mit mir นะคือเขาไม่ชอบนะที่จะแบ่งหรือแชร์ข้าวของของเขากับฉันก็คือหวงนั่นแหละชอบประโยคไหนนะคะ ลองเอาไปพูดดู